พุทธวจนะ ฉบับที่ 9 ปฐมธรรม วิธีแก้ความหดหู่ ภิกษุทั้งหลาย ก็สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นมิใช่กาลเพื่อการเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ มิใช่กาลเพื่อการเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ มิใช่กาลเพื่อการเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้น ยากที่จะให้ตั้งขึ้นได้ด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะก่อกองไฟดวงน้อยให้ลุกโพลง เขาจึงใส่หญ้าสด โคมัยสด ไม้สด พ่นน้ำ และโรยฝุ่นลงในไฟนั้น บุรุษนั้นจะสามารถก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงขึ้นได้หรือหนอ ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นเป็นกาลเพื่อการเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ เป็นกาลเพื่อการเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ เป็นกาลเพื่อการเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้น ให้ตั้งขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลง เขาจึงใส่หญ้าแห้ง โคมัยแห้ง ไม้แห้ง เอาปากเป่า และไม่โรยฝุ่นในไฟนั้น บุรุษนั้นสามารถจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงขึ้นได้หรือหนอ ได้พระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกัน